สวัสดีครับ วันนี้ครูแจ็คพามาเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ที่แรกที่เราจะมาก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ มาถึงแล้วนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร อยู่ติดกับสนามหลวงแค่นี้เองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปซื้อบัตรเข้าชมครับ สำหรับบัตรเข้าชมนะครับ ราคา สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องไปกราบพระพุทธสีหิงค์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมการจัดแสดงโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด และก็เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นศิลปะชวาครับ องค์นี้เป็นพระนาคปรกนะครับ ทำจากสำริด จากนั้นขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับ ก็จะพบกับพระวิษณุนะครับ ที่มีเทวลักษณะที่งดงามมาก และเป็นเทวรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ โบราณวัตถุชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่าศิวลึงนะครับ ทำจากหินทรายนะครับ อายุก็นับเป็นพันปีนะครับ เป็นศิลปะลพบุรีครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนจัดแสดงโบราณวัตถุในศิลปะลพบุรีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาถึงอาคารที่จัดแสดงโบราณวัตถุในศิลปะอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ ส่วนนี้เป็นโรงราชรถนะครับ ที่ใช้ในงานพระราชพิธี มาถึงในส่วนของการจัดแสดงประติมากรรมการแกะสลักไม้นะครับ องค์นี้เป็นธรรมาสน์ไม้นะครับ ที่ได้มาจากวัดค้างคาว จังหวัดนนทบุรี และเป็นบานประตูเก่าของวัดสุทัศน์นะครับ ที่แกะจากไม้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของการจัดแสดงพัสตราภรณ์ที่ใช้ในราชสำนักไทยนะครับ เป็นส่วนของการจัดแสดงศาสตราวุธนะครับ ที่ใช้ในการสงคราม ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ แต่วันนี้เราจะไปต่อกันที่ วัดสุทัศน์เทพวรารามนั่นเองนะครับ หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่าวัดสุทัศน์นะครับ เป็นวัดประจำรัชกาลของในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับ ซึ่งมีเสาชิงช้าอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ เมื่อเราเดินผ่านประตูวัดเข้ามานะครับ ก็จะพบกับระเบียงคดนะครับ วิหารหลวงนะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระศรีสักยมุนีที่เป็นพระประธานประจำวิหารหลวงแห่งนี้ครับ วิหารหลวงวัดสุทัศน์นี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หรือศูนย์กลางของพระนคร ซึ่งได้เริ่มสร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามอย่างลงตัว ส่วนนี้จะเป็นจิตรกรรมประตูทางเข้าพระอุโบสถ ซึ่งเขียนเป็นรูปครุฑยุดนาคนะครับ พระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ จากนั้นนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่อเราสักการะพระพุทธตรีโลกเชษฐ์เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเดินไปด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ ซึ่งประดิษฐานพระกริ่งนะครับ และท้าวเวสสุวรรณที่ถือว่าเป็นองค์แรกของประเทศไทยนะครับ เมื่อเราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสุทัศน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปต่อกันที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดสุทัศน์เลยนะครับ เรื่องราวของเทวสถานโบสถ์พราหมณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ